ครับผม คันนี้เป็นคลิปอ่า civic fd นะครับ ก็มีจอ Android นะครับ อันนี้อันนี้ติดตั้งไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จะเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ แต่ว่าวันนี้คลิปนี้นะครับ ไม่ไม่ใช่จอ Android นะครับ ก็จะเป็นอ่าตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยคือลูกค้าอยากจะให้มีปุ่มกด control วิทยุนะครับ ที่พวงมาลัย ก็ให้เรานะครับสั่งอะไหล่มามาเปลี่ยน เวลาเปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนชิ้นชิ้นนี้ด้วยนะครับ ชิ้นนี้กับปุ่มตรงนี้นะครับ เวลาที่เป็นชุด control จะมีปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนก็ได้ครับ <coughs> อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีปุ่มสำหรับ control เครื่องเสียงนะครับ ด้านข้างด้านข้างนี่นะครับ แล้วก็ด้านบน แล้วก็มีชุดสายที่ต้องใช้อีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสายเคเบิลนะครับ สายเคเบิลนี้จะอยู่ตรงคอนะครับ ชิ้นส่วนพวกนี้จะเป็นอะไหล่เก่าจากญี่ปุ่นนะครับ อืม เดี๋ยวทำการติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าใช้ได้ไหมครับผมอืมพอถอดมาแล้วนะครับ พอถอดมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนะครับ มีชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับ ตรงปุ่มแล้วก็อันนี้นะครับ สายเคเบิลอ่า นี่นะครับ เปลี่ยนทั้งแผ่น อ่า เปลี่ยนทั้งกรอบหลังนะครับ แล้วก็ทั้งข้างหน้า มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นเดิมนะครับ ชิ้นเดิมที่ถอดมาเมื่อกี้นะ อันนี้ชิ้นเดิม พอเราใส่ชิ้นใหม่เข้าไปนะครับ มันก็จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามานะครับ มีด้านข้างด้านบนนี้นะครับครับ อัน อันนี้ก็คือเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ประกอบติดตั้งปุ่มนะครับ แล้วก็เดินสายเข้าไปที่จอ เข้าไปที่จอนะครับ อ่า เดี๋ยวจะแถมให้นิดนึงแล้วกันนะครับ เวลาที่เราใส่ไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Android เวอร์ชันเดียวกับตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วมันจะมีเขียนว่าการตั้งค่า interface นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเมนูพวกนี้นะครับ เราก็ตั้งให้ตรงกับปุ่ม ก็จะมีเนี่ยคำแนะนำอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นภาษาไทยด้วย อ่าแล้วทีนี้มาดูตรงตรงนี้ครับ ตรงปุ่ม ก็คือเนี่ยมันจะมีปุ่ม เลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะครับ มี volume มีโหมด แล้วก็รับโทรศัพท์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นปิดเสียง นี่ครับ เดี๋ยวลองกด เดี๋ยวลองกดนะครับ อันนี้ volume บวกนะครับ volume บวก volume ลบนะครับ จะเห็นว่ามัน ตามที่เรากดเลยนะครับ อันนี้โหมดนะครับ โหมดก็จะเปลี่ยนโหมดไปได้ทุกโหมดที่เขาตั้งมา การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การติดตั้งคอนโทรลพวงมาลัยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิด ใครสนใจจะติดตั้งจอ Android นะครับ ก็ติดต่อพวกเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็